โดยภายในงานพระมหาศิริกรชัย กิติเมโท ท่านประธานสงฆ์ได้จุดไฟวิสาขฤกษ์และนำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย โดยมีกัลยาณมิตรอัครภัค ทาน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรจิราณีเทเลอร์ ได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นเป็นพิธีถวายโคมวิสาขประทีป โดยมีกัลยาณมิตรจิราณีเทเลอร์ และกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวเชิญประธานโคมเอกพิเศษสุด จุดวิสาขประทีป ต่อด้วยคณะเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมกันจุดวิสาขประทีปและอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ทั้งยังได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบองค์พระธรรมกาย 3 รอบ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ